ก็มาถึงเรื่องราวของชาวลัคนาราศีพฤษภกันนะครับทุกคนในช่วงเดือนมกราคมนะครับก็เข้าสู่ช่วง ปีใหม่แล้วนะครับอะไรที่มันผ่านไปติดขัดมีปัญหา เรื่องราวต่างๆก็ขอให้หมดไปกับปีเก่าๆนะแล้วก็เริ่มปีใหม่ด้วยความสุขแล้วก็ ความสำเร็จที่จะมาถึงในปีใหม่นี้นะครับ มาเริ่มกันนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภอันนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมๆนะกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงใครดวงใดดวงหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะให้ดูแบบเจาะลึกแบบมีวันเดือนปีมีเวลาเกิดนะครับก็สามารถทักมาที่ inbox ของพี่ตี๋ได้เลยนะครับ มาเริ่มตั้งแต่ดาวมฤตยูก่อนเลยครับดาวมฤตยูนะยังอยู่โคจรมาทับลัคนานะ ในราศีพฤษภ มฤตยูทับลัคนาเนี่ยในช่วงนี้ชาวพฤษภก็มีโอกาสที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะ มีไอเดียใหม่ๆอยากจะเปลี่ยนชีวิตถ้าเกิดไม่ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนเราก็มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยน นะครับแล้วก็ดาวมฤตยูเนี่ยยังอยู่อีกประมาณน่าจะสี่ปีนะ ก็ในช่วงเวลานี้บางคนอาจจะเปลี่ยนชีวิตไปแล้วนะเปลี่ยนชีวิตนั่นหมายถึง มีความคิดเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองทำอะไรในสิ่งที่ไม่เคยทำ นะครับลองทำในสิ่งที่อยากจะทำนะเมื่อก่อนอาจจะเยอะยังไม่กล้าแต่ว่าในช่วงเวลาที่ดาวมฤตยูมาทับลัคนาเนี่ยอาจจะมีความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้น นะครับ มฤตยูทับลัคทำให้เรามีสัมผัสที่หกนะครับมี sixth sense มีลางสังหรณ์มากขึ้นนะครับแล้วก็ อาจจะได้พบเจออะไรใหม่ๆมากขึ้นในชีวิตก็ได้จากการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ มาดูดาวพฤหัสครับทุกคนดาวพฤหัสของชาวพฤษภมาจากภพมรณะ นะไปอยู่ในภพเรือนกดุมภะนะครับมรณะแล้วก็ลาภะไปอยู่ในเรือนกดุมภะก็เกี่ยวข้องกับเงินเก่าๆนะครับลาภผล มรดก อาจจะเกิดขึ้นกับชาวพฤษภก็ได้นะ อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเงินมรดกนะครับหรือไม่ก็โชคลาภอาจจะ มีโอกาสเข้า มาในเรื่องของ การเงินของชาวพฤษภก็ได้ นะ ทีนี้ มาดูดาวเสาร์ดาวเสาร์มาจากภพเรือนสุภาพไปอยู่ในเรือนกัมมะนะครับความสำเร็จการเติบโตนะมีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวพฤษภ นะครับหรือไม่ก็เรื่องของการงานอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางก็ได้ นะครับเกี่ยวกับผู้ใหญ่คนสนับสนุนมาช่วยในเรื่องของการงานก็เป็นได้เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดถามเรื่องของการงานชาวพฤษภเนี่ยในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยพี่ตี๋มองแล้วมันก็ยังมีความสำเร็จ มีโอกาสที่จะเติบโตได้ นะครับ มาดูดาวกัมมะทุกคนดาวกัมมะของชาวพฤษภก็คือดาวราหูนะณตอนนี้ดาวราหูโคจรเป็นเกษตรนะครับในราศีกุมนะภพกัมมะการงานค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงนะสำหรับชาวพฤษภในช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่พี่ตี๋มองว่าเรื่องของการงานไม่น่าห่วง นะ ห่วงแต่เรื่องของการเงิน นะมรณะไปเข้าภพกระดุมพระถ้าเกิดไม่ไม่ได้มรดกมันก็มีเกณฑ์ให้ต้องเสียเงินนะ นะ แล้วก็ อาจจะเป็นพวกแบบทุกขลาภก็ได้นะเพราะว่ามี พฤหัสนี่มาจากภพลาภะด้วยนะลาภะไปอยู่การเงินก็อาจจะมีโชคลาภ โชคลาภมันก็อาจจะเหมือนกับได้มาแล้วมันต้องเสียไปอ่ะนะเกี่ยวกับทุกขลาภ อ่ะทีนี้เดี๋ยวดูดาวให้ครบก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาสรุปทีเดียวเนาะ มาดูดาวเดือนกันบ้างนะทุกคนดาวศุกร์นะครับเป็นดาวประจำตัวของชาวพฤษภนะณตอนนี้ เอ้ยณช่วงเดือนมกราคมนะครับ ช่วงเดือนมกราคมเนี่ยดาวศุกร์นะไปอยู่ในภพเรือนมรณะ ก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยนะครับหรือไม่ตัวเราอาจจะมีความไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะมีเกณฑ์การเดินทางไกลหรือไม่ก็เกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินมรดกก็ได้ ดาวศุกร์ยังมาจากภพเรือนอริอริไปอยู่มรณะนะครับ ต้องบอกก่อนนะ ใครที่เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆอย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะมันอาจจะเรื้อรังอาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บใหญ่ๆก็ได้เพราะฉะนั้น ชาวพฤษภนะครับถ้าเกิดเจ็บป่วยนะตอนนี้ก็ต้องรีบรักษาให้หายนะไม่งั้นมันจะลุกลามบานปลายนะครับ แล้วก็ ระวังเรื่องเกี่ยวกับกับการเดินทางด้วยนะครับอริไปอยู่ในเรือนมรณะนะเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ ก็อาจจะแก้เคล็ดด้วยการไปบริจาคเลือดนะครับในช่วงมกราเข้าปีใหม่แล้วอาจจะไปบริจาคเลือดไปทำบุญโลงศพทำบุญโรงพยาบาลเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนิดนึงนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกก็อาจจะเกิดปัญหาถ้าเกิดใครที่มี เรื่องราวเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกของเก่าๆนะก็ต้องไปจัดการแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับในช่วงเดือนมกรานี้เนาะ มาดูการเงินครับทุกคนการเงินของชาวพฤษภก็คือดาวพุธนะดาวการเงินไปอยู่ในภพเรือนมรณะอีกแล้วนะการเงินมีเรื่องให้ต้องเสียเงินนะหรือไม่ก็เกี่ยวกับข้องเกี่ยวข้องกับมรดกเกี่ยวข้องกับเงินเก่าๆก็ได้ ดาวพุธยังมาจากภพเรือนปุตตะปุตตะไปอยู่มรณะเนี่ยอาจจะต้องดูแลสุขภาพของบุตรหลานบริวารด้วย นะอาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยหรือปุตตะเนี่ยบุตรหลานบริวารอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะเราก็ต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งเดือนที่พี่ตี๋มองว่า ชาวพฤษภเนี่ยเดือนมกราคมอาจจะมีเรื่องที่ต้องเสียตังค์นะก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีๆนะณตอนนี้เลยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของการงานกันบ้างการงานพี่ตี๋พูดไปแล้วนะดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการงานแล้วก็โคจรมาเป็นเกษตรใน ราศีกุมเนาะ ก็การงานก็มีความมั่นคงนะ การงานไม่น่าเป็นห่วงห่วงแต่การเงินนะวางแผนให้ดีๆนะครับชาวพฤษภนะครับ ความรักของชาวพฤษภเป็นดาวอังคารนะดาวอังคารเนี่ย ไปอยู่ในภพเรือนมรณะ นะครับก็ต้องระวังเกี่ยวกับสุขภาพตัวเราโอ้โหเป็น เป็นหนึ่งราศีที่ต้องดูแลเรื่องสุขเรื่องของสุขภาพเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรานะดาวประจำตัว อ่าปุตตะ นะปัตตนิไปอยู่ในภพเรือนมรณะหมดเลยแล้วก็ รวมถึงพันธุด้วยนะ อ่ามีโอกาสนะมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยทั้งบ้านเลยนะอาจจะเป็นโรคติดต่อก็ได้ ก็ก็ต้องระวังนะในช่วงนี้ใครที่ อ่า ระวังระวังการเข้าสังคมอ่ะ นะต้องระวังเรื่องของการเข้าสังคม นะครับการเข้าสังคมใหม่ๆการ การเข้าสังคมการ ระวังโรคติดต่อแล้วกันแล้วมันจะเอาแล้วมันจะพาเอาโรคติดต่อเนี่ย มาติดต่อกับคนในบ้านอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะเพราะว่าดาวมันอยู่ในภพเดียวกันหมดเลยเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งราศีนะที่ดูแล้วก็เรื่องของการงานไม่ได้เป็นห่วงนะครับแต่เรื่องของการเงินก็ต้องวางแผนให้ดีๆเพราะว่า มีเกณฑ์เกี่ยวกับเงินเก่าๆนะถ้าเกิดไม่ได้มรดกก็ต้อง มีเกณฑ์เรื่องของการเสียเงินไปกับเรื่องของสุขภาพด้วยนะเพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีๆนะครับ ในปีใหม่นี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ก็ดูดวงให้สนุกแล้วก็มีความสุขในทุกวันมีสติในการใช้ชีวิตนะและทุกวันก็จะเป็นวันของเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้พี่ตี๋ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ